สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเอมบอกเลยว่าเอมมีผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวใหม่จาก Browitbynongchat ค่ะจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ บอกเลยว่าไอเทมเนี้ยเป็นไอเทมที่เอมแบบโอ้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบว่าทางน้องฉัตรนะออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา เพราะว่าในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีบางอย่างพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอมคลั่งไคล้แล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วไอเทมพิเศษตัวนั้นที่เอ็มชื่นชอบคืออะไรนะคะก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าไอเทมที่เอ็มพูดถึงนั้นคืออะไรจ้า ไปเลย และไอเทมตัวใหม่ที่ทาง Browitbynongchat เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นั่นคือตัวนี้เลยจ้า อันนี้นะคะคือ Browitbynongchat My Everyday Mascara นะคะ สีนี้นะคะที่มีวางจำหน่ายที่ร้าน 7-Eleven นะคะเป็นสี Endless Night นั่นเองค่ะ packaging ของเขาก็คือแบบ มีความสีน้ำเงินตัดทองต่างๆ ใดๆนะคะ คือแบบ สวยหรูดูแพงตามสไตล์น้องฉัตรมากๆเลยจ้า เปิดเข้ามาด้านในนะคะ packaging ของเขาก็จะเป็นแบบมีความเป็นกำมะหยี่แบบเดิมอย่างที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปเนาะแต่ว่าในส่วนของมาสคาร่าตัวนี้นะคะ เขายังคงมีแพ็กเกจที่แบบเป็นสีทองอร่ำอร่ำตาสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดู มาสคาร่าตัวนี้ว่าเขามีคุณสมบัติอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำเคลมจากทางแบรนด์สักนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นมาสคาร่าสูตรกันน้ำค่ะที่มาพร้อมกับแปรงหวีดีไซน์พิเศษค่ะ ที่สามารถเข้าถึงทุกเส้นขนตาได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขนตายาวขนตาสั้นนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งขนตาบนและขนตาล่างเลยด้วยนะคะ ช่วยต่อขนตาให้ยาว เรียงแบบเส้นต่อเส้นนะคะ สามารถเนรมิตขนตาให้เรียงสวยเป็นธรรมชาติ แล้วก็โค้งงอนยาวนานตลอดทั้งวันเลยค่ะ ที่สำคัญคือเขาเป็นสูตรที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ รับรองว่าไม่เลอะเลือนระหว่างวันแน่นอนค่ะ ฟังคำเคลมจากทางแบรนด์ที่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูภายในของเขากันเลยดีกว่า หน้าตาแพ็กเกจของเขาก็คือจะเป็นปลอกสีทองหรูหราไฮโซโบใหญ่เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษที่เอ็มเห็นจากทางแบรนด์และเอ็มชอบมากๆเลยก็คือ ตัวหวีแปรงของเขาค่ะทุกคน ตัวหวีแปรงของเขา หน้าตาเขาเป็นแบบหวีจริงๆ ซึ่งคนที่เคยติดตามเอ็มอ่ะเอ็มเคยพูดไปแล้วอยู่ในคลิปหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นแบบคลิปก่อนๆหน้านี้ที่เอ็มบอกว่า มีมาสคาร่าอยู่ตัวหนึ่งที่ เป็นของแบบว่า เป็นแบรนด์ที่เอ็มชอบ แต่ว่าเขาดันเลิกผลิตไปแล้วตัวหัวแปรงของเขาเป็นหวีแปรงแบบนั้นนะคะ ก็คือเอ็มชอบในลักษณะมาสคาร่าที่เป็นหวีแปรงแล้วพอดีตอนนั้นก็หวังใจว่าทำไมแบบคิดในใจเนอะเล่นๆว่าทำไมน้องฉัตรเขาไม่ทำแบบมาสคาร่าที่เป็นหวีแปรงมาบ้างจนในที่สุด ฝันของฉันก็เป็นจริงอ่ะน้องฉัตรทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาแล้วค่ะ เอ็มแต่งหน้ามาประมาณนึงเนาะแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่มีคือขนตาเดี๋ยวเอ็มจะมาปัดมาสคาร่าตัวนี้ของน้องฉัตรให้ทุกคนได้ชมกันเลยค่ะว่าโอ้ยมันเด็ดดวงเป๊ะปังอลังการแค่ไหนทำไมเอ็มถึงหวีดและกรีดร้องอะไรขนาดนี้นะคะขออนุญาตซูมเข้ามาให้เห็นดวงตาชัดๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตดัดขนตากันก่อนเนาะเอ็มแต่งหน้ามาแล้วเหลือปัดมาสคาร่านี่แหละยังไม่ได้ทำการดัดขนตาหรืออะไรเลยนะคะก็จะดัดแบบ3 step ที่เอ็มเคยบอกไปในคลิปก่อนๆเนาะ ดัด3 step พยายามเก็บ ขนตาให้แบบว่าเข้าถึง ทุกเส้นนะคะมันจะได้งอนๆนานๆเนาะนี่ดัดขนตาได้ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วเราจะมาเล่นกับมาสคาร่าของน้องฉัตรสี Endless Night ตัวนี้นะ หวีแปรงของเขาคือดีมากๆเลยอะเดี๋ยวเอ็มจะปัดให้ดูเลยนะ นี่ โอ้บอกเลย feel ที่ ฉันชอบกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ มันเป็นหวีจริงๆอะทุกคน คือมันเข้าถึงขนตาทุกเส้นเลย ไม่ว่าเส้นหัวตาเนี่ยที่แบบเป็นเส้นจิ๋วๆเล็กๆแบบเหมือนแบบลูกขนตาที่เพิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าถึง หางตาที่แบบว่าน้อยมาสคาร่านักเดียวเฉพาะที่แบบว่าที่เป็นพุ่มใหญ่ๆอ่ะ จะเข้าถึงยากตรงส่วนเนี้ยของเอ็มอ่ะ นางก็เข้าถึง นางหวีขึ้นมาเนี่ยให้เห็นเลยเนี่ยว่าหวีขึ้นมาแบบเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวขนตาบนได้ประมาณนี้คือดูดิ ตะลึงพรึงเพลิดมากนี่ปัดทีเดียวนะเดี๋ยวดูขนตาล่างนะหวีแปรงของเขาที่แบบเป็นแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะซอกซอนชอนชัยไม่ถึงแน่นอนนะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือถึงอะ แล้วคือแบบ มันเป็นหวีอะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตจุ่มอีกนิดนึงอยู่หน้าแอร์อาจจะแห้งเกินไป อ๋อนี่ไงจริงด้วย เห็นปะ หวีขึ้นมาแบบ จริงจังมากอะในการหวีอะ ดูดิ นี่เอ็มปัดแค่แป๊บเดียวเองเสร็จแล้วแล้วนี่ให้เทียบดูเลยข้างที่ปัด ด้วยมาสคาร่าของน้องฉัตรตัวนี้ กับข้างที่ไม่ได้ปัดดูดิ คืออย่างที่ทุกคนเห็นกันเอ็มปัดแค่แบบทีเดียวเองนะจุ่มขึ้นมาทีเดียวเราปัดขนตาบนจุ่มขึ้นมาอีกทีนึงปัดขนตาล่างแค่นั้นเองค่ะได้ขนตาเรียงเส้นสวยๆแบบนี้เลยเพราะว่าหวีแปรงของเขาเป็นลักษณะพิเศษที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเส้นขนตาไม่ว่าจะเป็นขนตาบนขนตาล่างขนตาบริเวณหัวตาหางตาอะไรอย่างเงี้ยที่เข้าถึงยากๆเขาสามารถเข้าถึงได้หมดเลย มันเลยแบบว่าตอบโจทย์คนที่ขนตาสั้นคนที่แบบว่าอาจจะปัดแล้วไม่ค่อยแบบว่าเข้าถึงขนตาได้ทุกเส้นอย่างเงี้ยมาสคาร่าของน้องฉัตรตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์คุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเอ็มขอไปปัดอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาสรุป finish ให้ฟังกันค่ะ วาร์ปกลับมาแล้วค่ะ เอ็มไปปัดมาสคาร่าทั้งสองข้างมาให้ทุกคนดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นไปจากในคลิปเลยค่ะ เอ็มปัดแค่แบบจุ่มทีนึงปัดขนตาบน จุ่มอีกครั้งนึงปัดขนตาล่างแค่นั้นเองค่ะ ก็คือได้ความตะลึงพึงเพลิดงอนเด้งเป็นสง่างามของขนตาของเอ็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าย้ำกันอีกทีคือหัวแปรงของเขานะเป็นหัวแปรงที่ดีไซน์พิเศษค่ะคือเอ็มชอบหัวแปรงแบบนี้มากๆนะคะแล้วคิดว่านอกจากที่เอ็มจะชอบแล้ว ทุกคนที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากน้องฉัตรนะคะจะต้องชื่นชอบมาสคาร่าตัวนี้เหมือนกับเอ็มแน่นอนเลยค่ะป้ายยากันอีกนิดนึงนะจ๊ะสำหรับมาสคาร่าตัวนี้ค่ะ Browitbynongchat รุ่น My Everyday Mascara ตัวนี้ค่ะสี Endless Night นะคะ ราคาเพียงกล่องละ 139 บาทค่ะ มีวางจำหน่ายที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขานะคะ หรือว่าตรงไหนที่แบบมีตัวแทนค่ะก็ลองไปสอบถามเขาดูได้ค่ะ เพราะว่าที่ตัวแทนก็จะมีจำหน่ายเหมือนกันค่ะ วันนี้เอ็มก็มารีวิวมาสคาร่าตัวใหม่จากน้องฉัตรที่เอ็มปลื้มปริ่มปลื้มใจแล้วก็ชอบมากๆ ให้กับทุกคนชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อมาสคาร่าตัวนี้อยู่นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะจ๊ะค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอ็มจะมาทำคลิปรีวิวหรือ how to อะไรเด็ดๆทุกคนได้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอ็มกันด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย